ตลอด 20 ปี ประเทศไทยขึ้นค่าแรงขั้นต่ำมาแล้วกี่ครั้ง นายกรัฐมนตรีคนไหนขึ้นค่าแรงมากที่สุด คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับประชาชาติ In Brief ฟังข่าวเล่าครบจบที่เดียว EP 49 เรื่องราวที่ร้อนแรงที่สุดในตลาดแรงงาน นโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ กลายเป็นประเด็นร้อนทางเศรษฐกิจและการเมืองทันที เมื่อพรรคเพื่อไทยประกาศนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ 600 บาท ภายในปี 2570 จะว่าไปก็ไม่ใช่นโยบายใหม่สำหรับพรรคเพื่อไทยนะคะ เพราะว่าตอนรัฐบาลทักษิณชินวัตรก็นับเป็นรัฐบาลที่ปรับค่าแรงถี่ที่สุดรวมทั้งหมด 6 ครั้ง โดยครั้งที่ 1 เมื่อ 1 มกราคม 2545 กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำพื้นฐานวันละ 133 บาท ครั้งที่ 2 เมื่อ 1 มกราคม 2546 คงอัตราเดิมที่ 133 บาท ครั้งที่ 3 เมื่อ 1 สิงหาคม 2546 ปรับขึ้นค่าแรงเฉพาะจังหวัดสมุทรสาคร เป็นวันละ 169 บาท ครั้งที่ 4 เมื่อ 1 มกราคม 2547 คงอัตราที่ 133 บาท แต่มีแค่ 9 จังหวัดเท่านั้นที่ใช้อัตรานี้ จังหวัดที่เหลือเพิ่มเป็น 134-170 บาท ครั้งที่ 5 เมื่อ 1 มกราคม 2548 ปรับเพิ่มขึ้น 4 บาทจาก 133 บาท เป็น 137 บาท สูงสุดมี 6 จังหวัดที่เพิ่มเป็น 175 บาท ครั้งสุดท้ายครั้งที่ 6 เมื่อ 1 มกราคม 2549 คงอัตราค่าจ้างขั้นต่ำต่ำสุดวันละ 140 บาท ซึ่งมีผลใน 3 จังหวัด จังหวัดที่เหลือปรับเป็น 141-184 บาท ส่วนรัฐบาลขิงแก่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มีการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำพื้นฐาน 1 ครั้ง เมื่อ 1 มกราคม 2551 เป็นวันละ 144 บาท ถ้าแยกเป็นการปรับเพิ่มรายจังหวัดจะมีจังหวัดที่ปรับเพิ่ม 1 บาทจำนวน 9 จังหวัด ปรับเพิ่ม 2 บาท 17 จังหวัด ปรับเพิ่ม 3 บาท 22 จังหวัด ปรับเพิ่ม 4 บาท 5 จังหวัด ปรับเพิ่ม 7 บาท 1 จังหวัด และที่ไม่ปรับมี 22 จังหวัด หลังจากนั้นการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำก็ว่างเว้นไปถึง 3 รัฐบาล ก่อนจะปรับขึ้นในช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไหนๆก็เว้นมานานรัฐบาลยิ่งลักษณ์เลยจัดเต็มค่ะ ปรับค่าจ้างขั้นต่ำเป็น 300 บาททั่วประเทศ มีผล 1 มกราคม 2556 ครั้งนั้นเป็นการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 70 จังหวัด ส่วน 7 จังหวัดที่มีค่าจ้างขั้นต่ำ 300 บาทอยู่แล้วให้คงไว้ในอัตราเดิม มาถึงรัฐบาลคสช.รวมถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 1 และรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 2 รวม 8 ปี มีการขึ้นค่าแรงทั้งหมด 4 ครั้ง ครั้งแรกเมื่อ 1 มกราคม 2560 เพิ่มขึ้นวันละ 5-10 บาทใน 69 จังหวัด และคงอัตราที่วันละ 300 บาทใน 8 จังหวัด ครั้งที่ 2 เมื่อ 30 มกราคม 2561 ปรับเพิ่มวันละ 8-20 บาทในทุกจังหวัด ครั้งที่ 3 เมื่อ 1 มกราคม 2563 ปรับเพิ่ม 5-6 บาท ต่ำสุด 313 บาทใน 3 จังหวัด สูงสุด 336 บาทใน 2 จังหวัด ครั้งที่ 4 ครั้งสุดท้ายเมื่อ 1 ตุลาคม 2565 ปรับเป็นอัตราวันละ 328 ถึง 354 บาท หรือปรับเพิ่มวันละ 8 ถึง 22 บาท นโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนับเป็นหมวดที่ใช้หาเสียงได้มีประสิทธิภาพทางการเมืองสูง การเลือกตั้งแทบทุกครั้งหลายพรรคการเมือง จึงปักหมุดเรื่องขึ้นค่าจ้างเป็นวาระหลักเสมอ ครั้งนี้ค่ะเพื่อไทยชิงลงมือก่อน ความร้อนแรงเลยเกิดขึ้นทุกมิติ